สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาไปดูนะครับสุดยอดนะครับ นวัตกรรมของ แบบเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับซึ่งเป็นสุดยอดของแบบเยี่ยมบ้านที่ล่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่ได้ทำขึ้นมาเนี่ยตามใช้แบบฟอร์มของสพฐนะครับแล้วก็แปลผลอัตโนมัติครบทุกอย่างนะครับครบทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่หน้าปกไปจนถึงปกหน้าจนถึงปกหลังนะครับรายละเอียดข้อมูลอะไรครบหมด อ่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ามาดูกันครับอ่าเมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะได้อ่าประมาณนี้นะครับนี่ได้ประมาณ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่ หน้าปกนะครับปกหน้าพวกนี้นะครับข้อมูลจะสร้างให้เองอัตโนมัตินะครับพวกนี้นะครับสร้างให้เองอัตโนมัตินะครับ มีบันทึกข้อความเข้ามานะครับ มีคำนำให้พร้อมนะครับ มีสารบัญนะครับ แล้วก็แบบ แสดงความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็จะมีรายงานวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็จะมี แบบสรุปนะครับแบบสรุปให้เลยแบบนี้นะครับสรุป นะครับก็คือมีนักเรียนกี่คนสรุปเข้ามาแบบนี้นะครับสรุปแต่ละข้อเอาจากแบบ แบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์ม เข้ามาสรุปให้นะครับมีกี่คนกี่คนแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อเสร็จปุ๊บก็จะมีภาคผนวกให้พร้อมนะครับในส่วนของภาคผนวกตัวนี้เราก็จะใส่ บันทึกของการเยี่ยมบ้านของนักเรียนแต่ละคนนะครับในห้องเราว่ามีกี่คนเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าเป็นบันทึกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็อัตโนมัติให้ทุกอย่างเหมือนกันครับกรอกแค่ ไม่กี่อันนะครับสามารถที่จะกรอกเองก็ได้นะครับมีการอัปโหลดรูปภาพนักเรียนรูปภาพบ้านภายนอกรูปภาพบ้านภายในแบบนี้นะครับมีครูที่ปรึกษาและก็มีให้แม้กระทั่งปกหลังนะครับนี่นะครับปกหลังก็จะให้มาแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูแบบฟอร์มกันนะครับ อ่าก็เริ่มนะครับมาดูนะครับตรงนี้นะครับเข้ามานะครับนี่นะครับ อ่ามีสรุปด้วยนะครับก็จะมีอ่าอันแรกก็จะเป็นแบบฟอร์มของการเยี่ยมบ้านที่เราจะส่งไปนะครับเราก็จะส่งตรงนี้ไปให้ ผู้ปกครองหรือเราจะไปเยี่ยมบ้านด้วยตัวเองก็ถือแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเข้าไปแบบนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับก็จะได้ฟอร์มแบบนี้นะครับก็ส่งไปให้กรอกนะครับนี่นะครับกรอก อพอกรอกฟอร์มเสร็จปุ๊บนะครับข้อมูลของนักเรียนที่ กรอกข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับมันจะ มาสร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้แบบอัตโนมัติอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เปิดขึ้นมานี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของแต่ละคนนะครับมีกี่คนก็กรอกให้ครบนะครับกรอกให้ครบ หลังจากนักเรียนนะครับในชั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับครบทุกคนแล้วนะครับก็ให้ ครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาเนี่ยนะครับมากรอกแบบฟอร์มการสรุปอีกแบบฟอร์มหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมาตรงนี้ให้ดูนะครับ ผมจะดึงออกมาตรงนี้มากรอกข้างนอกแล้วก็หลังจากกรอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไฟล์สรุปเนี่ยจะเข้ามาอยู่นะครับจะสร้าง เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้อัตโนมัติมาสรุปไว้ในโฟลเดอร์นี้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมากรอกตรงนี้ให้ดูนะครับอ่ามานะครับ ก็เริ่มจากนะครับหลังจากที่ครบแล้วนะครับเราก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็มากรอกนะครับอ่าเดี๋ยวผม ขอกรอกแป๊บนึงนะครับ เราอาจจะนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับส่งไป ไปทางมือถือก็ได้นะครับอ่าก็มาเดี๋ยวผมกรอกตรงนี้นะครับอ่า พอกรอกตรงนี้มาปุ๊บนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ใส่ติ๊กโรงเรียนเข้าไปใส่สังกัดเข้าไป ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมมติวันนี้นะครับวันที่แปด วันที่ แปดนะครับแล้วก็เดือนสมมติเดือนเมษายนนี่นะครับปีพศนะครับใส่นิดนึง ก็ติ๊กชื่อครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาเข้าไปนะครับเป็นอะไรครับครูตำแหน่ง ปฏิบัติหน้าที่เป็นอะไรครับปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาครูประจำชั้นก็เลือกไปนะครับ ชั้นเรียนที่เข้าเยี่ยมบ้านนะครับชั้นม สองทับสองจำนวนนักเรียนยี่สิบสองคนอย่างเงี้ยนะครับ จำนวนนักเรียนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับเสร็จแล้วแค่นี้ครับไม่ไม่กี่บรรทัดนะครับไม่กี่คำนะครับไม่กี่คำถามแล้วก็กดไปที่คำว่าส่งได้เลยนะครับ หลังจากส่งเสร็จปุ๊บนะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้เขาก็สคริปต์ก็จะดึงนะครับข้อมูลต่างๆที่เราได้กรอกเข้าไปเนี่ยนะครับดึงข้อมูลของนักเรียนนะครับมาแล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับดึงข้อมูลของนักเรียนที่ ได้กรอกไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอามาประมวลผลเป็นแบบสรุปให้แบบนี้นะครับแบบสรุปให้แบบนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยว refresh นิดนึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง ยังไม่เสร็จดีนะครับมันเนื่องจากข้อมูลมันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวขยายขึ้นมานะครับตรงนี้เอาเฉพาะตรงนี้นะครับนี่นะครับเขาก็จะดึงข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ใน ระบบนะครับที่เราได้กรอกจากฟอร์มแรกเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับก็จะบอกว่านะครับชั้นศึกษาปีที่สองทับสองมัธยมปีสองทับสองครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกห้าถ้าเราเปิดเข้าไปดูนะครับก็จะมีนะครับนี่นะครับมันก็จะดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยมาสร้างหน้าปกให้นะครับสร้างบันทึกข้อความให้อัตโนมัติสร้างคำนำสร้างสารบัญนะครับ มีแบบแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็มีรายงานนะครับนี่นะครับดึงข้อมูลต่างๆมาสรุปให้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับสรุปเข้าไปให้แบบนี้นะครับว่ามีออยู่กับแต่ละหัวข้อนี่กี่คนกี่คนนะครับบอกเข้าไปเลยใส่เข้าไปให้ตรงนี้อัตโนมัติเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่ครบหมดทุกข้อแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของภาคผนวกขึ้นมาให้นะครับแล้วก็มีปกหลังนะครับระหว่างภาคผนวกเนี่ยนะครับเราก็เอาข้อมูลของเด็กที่ได้กรอกเข้าไปแล้วตรงนี้นะครับครบกี่คนกี่คนเนี่ยตรงนี้นะครับเอาใส่เข้ามานะครับเอาใส่เข้ามาให้เรียบร้อยแล้วครับลงไปในตรงนี้นะครับก็จะได้ อ่าก็จะได้แบบฟอร์มที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับก็คือมีครบทุกอย่างนะครับตั้งแต่หน้าปกนะครับปกหน้าจนถึงปกหลังให้แบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นสุดยอดนวัตกรรมของอ่าการเยี่ยมบ้านนะครับการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับซึ่ง อ่าตอนนี้ผมได้จัดทำขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะครับหากท่านใดสนใจก็ลองอ่าศึกษาดู ตามลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ